วันนี้พี่สาวกาฬสินธุ์ได้ขึ้นมาเที่ยวบนหมู่บ้านบนภูเขานะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าค่ะ หมู่บ้าน เป็นหลายร้อยปีแล้วนะคะ เป็นหลายร้อยปีแล้ว แต่ว่า ภาพวิวก็ยังสวยเนาะ คนเป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะ ของสวิตเซอร์แลนด์เนาะ อยู่ที่ว่า ชื่อเมืองว่าการเดินสเต็กพี่น้อง ชื่อเมืองว่าคานเดินสเต็กเนาะเว้าลาวซะเว้าไทยละมันมันของ ในหมู่บ้านนี่ก็ก็เป็นคือว่าทางอันสิ้นสุดของอัน ของ ของทางรถยนต์ แต่ว่ามันมีรถไฟพี่น้อง มันสิมีรถไฟต่อ แต่ว่ารถไฟนี่ก็คือไปได้ แต่ว่ารถยนต์ก็ต้องมาจอดอยู่หมู่บ้านนี่ มันสิมีทางให้รถยนต์ขึ้นมา เทิงรถไฟแล้วก็เขาก็สิพาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง โซนสิข้ามไปทางฝั่งอิตาลีค่ะพี่น้องวิวกับประมาณนี้สวยบ่พี่น้อง ธรรมชาติมากค่ะพี่น้อง เป็นหมู่บ้านอยู่เทิงภูเขาค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะที่เข้ามาทักทายเนาะหนึ่งล้านดวงใจนะคะ ไลฟ์สดพี่น้องไลฟ์สดเบิ่งแน่ มื้อนี้กะอากาศกับประมาณว่า เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิบรรยายไปนำ อันหมอกลงบนภูเขาพี่น้อง หมอกพุ่นนะควันแมนเบิดหมอกลงบนภูเขา สาวกาฬสินธุ์ มื้อนี้ พากันขึ้นมาเทิงหมู่บ้านเทิงภูเขาพี่น้อง เขาเอิ่นว่าการเดอร์สเต็กเนาะ หมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านเก่าแก่คนก็มาท่องเที่ยว หนาหิมะก็มีคนมาเล่นสกีพี่น้องหนาฮ้อนก็มีคนมาเดินเที่ยวเดิน ธรรมชาติมันดีพี่น้องเนี่ยภูเขา ภูเขาล้อมรอบพี่น้อง แต่ว่าก็ขึ้นมาเทิงภูเขาอีกเที่ยหนึงพี่น้อง ทางขึ้นมานี่ก็โค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโค้งคัก <laughs> ทางขึ้นมาก็โค้งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสองล้านดวงใจนะคะ สวัสดีค่ะ มือก็เลยขึ้นมาแล้วก็เลยบ่มาผู้เดียวพี่น้อง ก็เลยให้พี่น้องมาเบิ่งนำเพีย วิววิวทางหลังเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิอั่นแพนให้เบิ่งเด้อขันไล่ตาเนี่ยก็ขอโทษเด้อค่ะ เด้อสวัสดีค่ะ พี่มาดาม สวัสดีค่ะ พาขึ้นมาเที่ยว <laughs> Hallo Hallo guten Abend Noch nicht Abend guten Tag เอ่อ guten Was sage jetzt guten Nachmittag oder was ฮะ oder guten Tag Guten Tag ยังไม่มืดค่ะน้องต้าขอบคุณนะคะสี่ล้านดวงใจเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องขึ้นมาละวิวกับประมาณนี้ละ สิมาอันท้ายคลิปไปลงกับส่วนสิไปตัดกันเลยไล่เอาเลยพี่น้องเนาะ วิวทางนี่อีกทางหนึ่งมีแต่ภูเขาพี่น้องมันเป็นมันเป็นหมู่บ้านที่ว่า บนภูเขาพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากพวกคนมีเงินพวกที่ว่าเขาเจ้าเกษียณแล้วคนคนสวิตเนาะ อากาศอึมครึมค่ะ อากาศอึมครึมค่ะพี่นางหวัดดีค่ะพี่นาง หมอกมันลงพี่นางดูสิหมอกฝั่งนี้เห็นไหม ที่จริงแล้วมันภูเขานะเนี่ยมองเห็นขาวๆนี่ภูเขานะจอมสูงๆน่ะหมอกมันลง อากาศมันก็เลยอึมครึม มันสิเป็นแบบว่าอันหมู่บ้านอัน พวกคนมีเงินเนาะบอกง่ายๆซะพวกคนมีเงินเขาเจ้าเกษียณวัยเกษียณอายุเขาเจ้าก็สิมาอยู่แบบว่ามันธรรมชาตินะ ส่วนมากสิเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นธรรมชาติ ส่วนมากคนอยู่เมืองนี้เนาะคันเขาเจ้ามีเงินเฒ่ามาแล้วเขาเจ้าก็ออกมาอยู่นอกเมือง แต่ว่านอกเมืองก็บ่ได้บ่ได้กันดาร นอกเมืองแต่ว่ามันทันสมัย <laughs> นอกเมืองเขาเจ้าแต่ว่ามันก็ทันสมัยน่ะนะ มันมันก็บ่ได้กันดารขอบคุณนะคะ พี่นาง มันก็บ่ได้กันดารส่วนมากก็สิมีพวกนักการเมือง พวกนักการเมืองแล้วก็พวกไอ้ ที่เฮ็ดนี่ล่ะเฮ็ดงานดีๆมีเงินเดือนมีเงินเกษียณหลายๆล่ะ <laughs> เขาเจ้าสิมักมาอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็นเมืองที่ว่าเบิ่งแล้วมันอยู่แล้วมันสบาย แต่ว่าหน้าหิมะมันก็สวยแบบขาวๆเนาะมันก็งามแบบขาวๆ <laughs> มันบ่ได้งามแต่ว่าหน้าร้อนมันก็งามอีกแบบนึงพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเพราะว่ามันฤดูใบไม้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจเนาะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ จากพี่นาง สาวกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะ น้องคาขาเนาะ ก็เลยเอาภาพธรรมชาติให้เบิ่งนำกันสดๆไปเลยเนาะเบิ่งนำกันสดๆไปเลย ไม่ไงแล้วนางถ่ายอยู่เทิงรถ <laughs> หนาวอยู่แต่ว่ากับบ่หนาวคักบันไดดอกเดี๋ยวสิ พายางเบิ่งเดี๋ยวสิกลับกล่องให้เบิ่งเด้อ ขอบคุณนะพี่นาง นี่วิวพี่นาง พี่นางเห็นไหมเนี่ยหมอกมันลงเนี่ย ไม่ใช่หมอกหรอกมันเป็นเออใช่เขาเรียกหมอกกันแหละเป็นเป็นควันเป็น smoke อ่ะเขาเรียกหมอกลงบนภูเขาสูงๆมันจะเริ่มหมอกลง เพราะว่า ใบไม้มันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วน้องต้าขอบคุณมากนะคะ น้องต้าเนาะ พี่พาก็ ขึ้นมาแล้วก็เลยมาไลฟ์สดเอาหน่อยนึง เหมือนฝนใช่ใช่ฝนกำลังจะตกมัน หน่อยๆอ่ะ เดี๋ยวพาจะให้ดูปานที่ว่ามันเป็นภาพที่อยู่บนนี้เนาะ เป็นเป็นปานที่เป็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นภาพเนี่ย มันจะประมาณนี้แหละ หน้าหนาวนะ หน้าหนาวก็เหมือนอยู่ในนี่แหละ ในโปสเตอร์นี่แหละเนี่ย เป็นหมู่บ้านเป็นอย่างนี้แหละ ช่วงหน้าหนาวนะเนี่ย <laughs> น้องต้าดูนะในช่วงหน้าหนาว ก็จะมีคนมาเล่นสจงสกีเนาะ หน้าร้อนก็มีอีก feel หนึ่ง พอหน้าร้อนก็อีก feel หนึ่ง หน้าร้อนก็มี หมู่บ้านนี้นะ มีมีวัดไทยวัดหนึ่งนะ ชื่อว่าวัดคานเดนสเต็กวัดไทยนะ วัดธรรมปาละ คนไทยเข้ามาทำบุญกันอยู่นะ แม่น้ำลำคลองเนาะ เป็นวัดใหญ่อยู่นะ วัดวัดวัดธรรมปาละ เมื่อปีที่แล้วพาก็มา มาทอดกฐินเขาเรียกทอดกฐิน มาทอดผ้าป่ากับเขาอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ วิวธรรมชาติเนาะ มีอะไรดีๆ ก็เอามาให้ดูด้วยเนาะ Beautiful สวยไหมคะ น้องน้องตาต้าสวยไหมคะ ขอบคุณนะคะ พี่พาก็เอามาให้ดูเนาะ เสียงไม่รู้ชัดหรือเปล่าเนาะ พี่พาไม่ได้ใส่หูฟัง อีมันจะมีแม่น้ำอะไรเล็กๆฝั่งทางโน้นก็เห็นไหมภูเขามีแต่หมอกควันทั้งนั้นเลยอะ หมอกมันลงข้างบนอะ สูงๆนี่หมอกเริ่มลงแล้ว ต้นมงต้นไม้ก็เริ่มเหลืองแล้ว พายายมาหาดื่มกาแฟแต่ว่ายายแก ขี้เกียจเดินเนาะคนแก่แล้วเก้าสิบแล้ว ก็เลยให้แกนั่งอยู่ในรถบอกว่า ฉันขอเวลาสักสิบนาทีนะเป็นไลฟ์สดหน่อยก็เลยว่าอย่างเงี้ย เนี่ยหมู่บ้านเขาอยู่อย่างงี้ก็น่าอยู่อยู่นะพี่ พอหน้าหนาวก็สวยอีกอย่างหนึ่งพอหน้า ร้อนก็สวยอีกอย่างหนึ่ง มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นหมู่บ้านบนภูเขานี่แหละแต่ว่ามันอากาศมันดี อากาศมันดี สวยไหมน้องต้าสวยไหม นะภูเขาหิมะเนาะ มันยังไม่ใช่หิมะหรอกมันเป็นควันหมอกอยู่ มันเป็นควันหมอกอยู่ พี่พาก็เลยเอ้า ไลฟ์สดสัก สิบนาทีก็ยังดีเว้ย <laughs> อย่าลายตานะ <laughs> อย่าลายตานะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจพี่พาเนาะ เนี่ย ขี่ออกมาตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านเนี่ยมีหมู่บ้านก็จะมีร้านอาหารมีโรงแรมมีเกสต์เฮาส์มีทุกอย่างนะ บนเขาก็จริงนะ <laughs> อยู่บนเขาก็จริงแต่ว่าสะดวกสบายทุกอย่าง <laughs> ไม่ไม่ได้ว่าบนเขาลำบากเหมือนเมื่อก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้มีแต่พวกไอ้ พวกดาราพวกนักการเมืองพวกมีสตังค์ที่ว่าเขาเกษียณแล้วน่ะ เขาจะมาอยู่บางครั้งก็ก็มาซื้อบางครั้งก็มาเช่าเป็นปีเป็นอะไรเป็นบ้านเป็นหลังเขาเรียกบ้านบ้านตากอากาศบ้านฤดูร้อนเขาอะ บางคนเขาก็มาอยู่เลย ส่วนมากก็ต่างประเทศทางอังกฤษก็มีมานะพวกมีตังค์น่ะ แต่เขาจะอยู่อีกโซนนึงไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้หรอกโน่นจะไปอยู่อีกโซนนึงของสวิต สำหรับพวกดาราพวกคนรวยเลย พวกไอ้ มาจากทางยุโรปนี่แหละพวกมีสตังค์เขามาอยู่กัน ตอนเขาเกษียณใบเกษียณอายุอะเขามากัน มันมันธรรมชาติมันบำบัดมากเลยอะ โอเคเนาะ ไลฟ์ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ขอพ่อใหญ่บอกว่าขอขอไลฟ์สักห้านาทีสิบนาทีหน่อยนะบอกแกเนาะ อันนี้ก็ได้แปดนาทีแล้ว <laughs> ดี ขอบคุณมากนี่เก้าอี้นี้เนาะตอนนั้นลูกสาวมา ตอนลูกสาวของของสาวกาฬสินธุ์มาเนาะ นางก็มานั่งตรงนี้แหละเนี่ย ถ่ายรูปอยู่ พาขึ้นมาเที่ยวอยู่พานางขึ้นมาเที่ยวอยู่ตอนที่ว่า ลูกสาวมาสองเดือน ดูโน่นพระอาทิตย์อยู่ข้างบนน่น <laughs> ซูมให้ดูเนาะซูมดูใกล้ๆเห็นไหม ข้างบนข้างบนสูงๆน้องก็มีร้านอาหารนะเขามีกระเช้าขึ้นไปเมื่อกี้ ถ่ายอยู่แต่ไม่เห็นกระเช้า ภาพวิวก็ประมาณนี้ มาดามพอกระเทินสวัสดีค่ะ จากน้องตาขอบคุณมากนะคะ สาวกาฬสินธุ์ก็ขอบคุณมากก็ไลค์เอาสักสิบนาทีก็พอโน่นพ่อใหญ่แกเดินไปก่อนแล้ว ให้แกเข้ากล้องได้ด้วยแต่ว่าเข้าไกลๆหน่อยไม่ให้เข้าใกล้ <laughs> โอเคเนาะขอบคุณมากค่ะ ขอตัวลงนะคะ พี่นางน้องต้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่าน ทุก ๆกำลังแรงใจเนาะขอบคุณค่ะอ่ะได้สิบนาทีก็ภูมิใจแล้ว ได้คลิปหนึ่งแล้ว